อ่า อืม
โอ้โห เป็นไงบ้างครับ
เอ้ย
Whoa, whoa, whoa.
สวัสดีครับทุกคนครับ ผมซอฟฟรอนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมนะครับ <sighs> วันนี้ผมอยู่ที่ปัตตานีอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขแล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจ มากๆเลยนะครับ ก็คือว่าวันนี้เนี่ยช่อง ZT Story แห่งนี้เนี่ย รับงานเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือว่ามีร้านของผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ เจ้าของร้านเคบับเนี่ย ติดต่อผมมาให้ไปรีวิวที่ร้านนะครับ เป็นการรีวิวอาหารเคบับรีวิวเมนู signature ของร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ซึ่งเราจะไปกับอาริฟีนนะครับ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่ายะฮยานนะครับ ซึ่งอาริฟีนก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วแหละ ออกคลิปผมประมาณ 2-3 คลิป ก็อีกคนหนึ่งก็ยะฮยานนะครับ เราจะไปกัน 3 คนนะครับ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับผมไป ทุกคนครับตอนนี้เราถึงที่ร้านแล้วนะครับ ผมเป็นร้านชื่อว่า Shurma Kebab Ranoo นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่จะบังติกรนะครับ เดี๋ยวนี่ผมพาไปดูบรรยากาศในร้านก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ผมมากับ 3 คนนะครับ
เอ้ยไอ้
นี่
<laughs>
ทุกคนครับระหว่างที่เรารอเมนูหลักมานะครับ เรามีอาหารย่อยให้กินนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาหารนี้ให้ดูก่อนนะครับ มาโอ้โห นั่ง นี่
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับคนนี้
ชื่อยาครับผม
ชื่อ ยาอะไรครับ
ครับผม ชื่อยาครับผม จะเป็นยังไงบ้างวะ
นี่ทุกคนดูครับ มันเป็นดูความหนึบของแป้งทุกคน โอเคทุกคนระหว่างเรารอเมนูหลักนะ ก็จะมีเมนูย่อยนะครับ มาให้ชิมนะครับ มาให้ทานเล่น ซึ่งเมนูที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือนี่ครับ เขาเรียกว่าบุฟอาหรับนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกะหรี่ปั๊บบ้านเราแหละ แต่มันคนละแบบกันนะ แบบส่วนผสมมันคนละอย่างกัน อันนี้มันรู้สึกความหนึบหนับมากกว่านะครับ อันนี้เป็นแบบแรกครับ ซึ่งจะเป็นแบบกลมๆนะครับ ผมนี่ โอ้โหสุดยอด แล้วก็แบบที่สองนะครับผมก็คือเหมือนกะหรี่ปั๊บแหละนะครับผม นี่เราชิมอันนี้ก่อนนะ
อันนี้คืออะไรนะ เออ
อันนี้คือบุฟอาหรับดูโอ้โหทุกคน
เหมือนกันใช่ไหม
นี่ดูความหนึบของแป้งนะ นะครับ
ยะ
นี่นะครับ ลองกินดูรู้สึกไงอร่อยไหม
อร่อย บอกไว้เลยว่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย คือมันไม่เลี่ยนอ่ะอืม
แล้วก็ที่นี่เป็น signature เป็น original ของนำเข้าจากซาอุดิอาระเบียนะครับอาหรับของแท้ครับผมบอกเลย
ใช่ใช่
แบร์เจ้าของร้านยังพูดไทยไม่ได้เลยนะครับคือนำเข้าจากอาหรับง่ายๆนะครับผม
อืม
อยากให้ลองมาชิมนะครับร้านตั้งอยู่ที่เจบังติกออำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับผม
ไม่ใช่นำเข้าสิครับ
แล้วอะไรครับ
เหมือนเป็นการเขาเอารูปแบบ การทำขนมจากที่นู่นแล้วก็เข้ามาทำที่ไทยครับผม
ใช่ครับผม
อย่างนั้นแหละอีกอย่างคือราคาก็ไม่แพงนะ คือราคาคือจับต้องได้ไม่แพงมาก
ครับผม ใครอยู่แถวนี้หรือว่า ยังไงอ่ะแวะเวียนมาได้นะครับผมเสมอเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันตอนเคบับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะครับ
นี่เนี่ย
ชาวามานะครับผม
นี่
ชวนมา
โอเค อันนี้ก็เหมือนกะหรี่ปั๊บนะครับเดี๋ยวลองแกะให้ดูนะดูไส้นะหนึ่งแกะนะให้แกะไหมโอเคแกะ นี่ มันเป็นไส้ไก่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
เป็นไก่เป็นไส้ไก่นะ
นี่เป็นไงทุกคน
เอายากินให้ยากิน
แป้งมันอร่อยดีครับผม คือมันต่างจากกะหรี่ปั๊บบ้านเราอะครับที่
ยังไง
ไส้มันเยอะอะ
อ๋อเออใช่
พอกิน พอกินเยอะๆไปมัน
เอื้อน
ใช่มันจะรู้สึกเอือนแล้วก็เลี่ยน
ใช่กะหรี่ปั๊บบ้านเราเนี่ย คือผมต้องขอโทษผมพูดลิ้นพันหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรทุกคนต้องฟังผมนะ
ครับ
คือ กะหรี่ปั๊บบ้านเราเนี่ยเหมือนที่ยายาบอกไส้เยอะจริงนะ
อ่า
โคตรเยอะอะ
ใช่เยอะ
เยอะจนเนี่ยกินแล้วก็ไส้ทะลักออกมาเลยกินแบบนั้นเลย แต่ว่าอันนี้มันพอดีพอดีคำผมบอกเลยอร่อยมากทุกคนแวะมาชิมได้นะครับทุกคนอย่าลืมนะโอเคนี่
ครับ ที่สุดท้ายนะครับ
ทุกคนอันนี้เป็นในส่วนของโรตีที่ทำในตามเมนูนะครับผมนี่เป็นโรตี ที่ใช้ในการทำชาเวอร์มากับเคบับนะครับผมนี่เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นโรตีโจนะครับ
กินได้ไหม
ที่ใช้ในการทำฮอทดอกนะครับนี่โอ้สุดยอดมากทุกคน หิวยัง
อยู่แล้วครับ
โอเคหิวยังครับ
หิวมากๆครับตอนนี้
โอเคครับ ทุกคนครับนี่เป็นเนื้อเคบับนะครับทุกคนโอ้โหกำลังย่างเลยนะครับผม ยอดมากครับผม
Aye. Aye. Lagi.
في طعمية، في طعمية.
ทุกคนครับนี่เป็นชาวัรมานะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยในประเทศไทยน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นเคบับซึ่งเคบับจะอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแต่อันนี้คือเขาเรียกว่าชาวัรมาใช่ ชาวัรมานะครับผม ซึ่งเป็นชื่อ original ที่อาหรับที่ซาอุดีเขาเรียกกันนะครับชาวัรมานะครับชาวัรมาเนื้อ นะครับชาวัรมาไก่นะครับผมนี่ นะครับผมโอเค
อ่า อืม
โอ้โหเป็นไงบ้างครับ
ไหนลอง
อร่อยครับ
รีวิวหน่อยครับ
เนื้อหอมครับเนื้อหอม
โอ้
เนื้อหอม
ครับผม เนื้อหอมมากครับ
นี่ เอาเหรอ
อร่อย ไม่พอก็มีซอสมาครับผม
สุดยอดครับ นี่ทุกคนนี่เราจะมากินกันนะครับของผมกับยายาเนี่ยเป็นเนื้อแล้วก็ของอาริฟินเป็นไก่นะครับผม
ไก่นะครับไก่
โอ้สุดยอดมากทุกคนเดี๋ยวผมก็กินก่อนนะครับชาวัตมาเนื้อ เอามา ผมชอบ รสชาติของเนื้อมากนุ่มแล้วก็แป้งเนี่ยจะเป็นจุดเด่นคือไม่มีน้ำมันนะ
ใช่มีน้ำมัน
เป็นแป้งแห้ง
แป้งไทยเลย
ครับผมแล้วก็ก่อนจะทำเนี่ยเขาไปอุ่นด้วยเตานะครับให้มันมีความร้อน ซึ่งหนึบหนับเช่นเดียวกันนะครับอร่อยมาก เดี๋ยวเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับผม
โอ้โหคำเดียวเลย
สำหรับใครที่ไม่สะใจก็เขามีซอสบริการให้ครับผม
โอ้โหครับผมเห็นไหมครับนี่ คือมันเต็มคำเลยนะครับ
เอ้ยดีว่ะ
ทุกคนกินไหมครับ <laughs> ป้อนป้อนป้อน คนนี่หน้าตาของชาวัตมานะครับผมนี่โอ้โหมันแบนหมดแล้วผมบีบด้วยคุณยายาหมดแล้วเนี่ย
ผมยังไม่หมดเลย อยากกินเร็วไวมากเลย
อร่อยไหม
ใช่
โอ้ได้แรงออก ไอ้พี่มากินบ่อยใช่ไหม มากินบ่อยใช่ไหม
ใช่ก็ ช่วงปิดเทอมก็มาซื้อเกือบทุกวันเลย คือมันอร่อยมาก
เคบับเคเจนี่เคเจนี่รักตัว
อ๋อ คือมันแบบครบรสอ่ะแบบ เขาเรียกอะไร
กลมกล่อมอ่ะกลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อม
มันแบบพอดีพอดีนะรสชาติมัน ผ่านผ่าน
ป้อนให้ใครอ่ะ
ให้ใครสักคน
อ๋อ
เดี๋ยว
ทุกคนผมหมดแล้วนะครับอาร์พีเสร็จคนสุดท้าย
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
เดี๋ยวเรามีเคบับอีกเมนูหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผม
อันนี้คือชุดมาฮะ
ชาวัตมา
ชาร์มาแล้วก็อันนี้คือเคบับ
ใช่ ใช่ครับผม
โอเค
ครับตอนนี้เคบับมาแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างระหว่างเคบับกับชาวาร์มานะครับซึ่งชาวาร์มาเนี่ยมันจะยังไงนะแบบ มันเป็นเนื้อที่เฉือนจากเตาทุกคนนึกออกว่าที่ร้านเคบับอ่ะมันจะมีเตาใช่ไหมแล้วก็ไอเนื้อที่หมุนๆน่ะนั่นแหละเขาจะเฉือนตรงนั้นนั่นคือเนื้อที่ใช้ในการทำเมนูชาวาร์มานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเมนูเคบับจะเป็น เนื้อหรือว่าไก่ที่เอาไปย่างใช่ไหมครับใช่ไปปิ้งสิใช่เนื้อที่ปิ้งแล้วก็เอามาใส่
ใช่
ใช่ครับรูปแบบจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันจะแตกต่างกันที่ไส้ข้างในนะครับส่วนแป้งโรตีเนี่ยชาวาร์มากับเคบับก็ใช้แป้งเดียวกันนะครับผม นี่ไส้ของเคบับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น
แห้งๆครับ
ใช่ เนื้อไก่เป็นแท่งๆแล้วก็มีผัก ชาวาร์มาก็จะเป็นเนื้อแบบสับๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะว่ามันรสชาติมันต่างกันยังไงบ้างนะครับ อืม ดู
อร่อยครับผม
กิน
อร่อยมาก เนื้อไก่ข้างในดีมากครับผม
ดูคำสุดท้ายเขาจะกินครับ
เนื้อไก่ข้างในหอมมากครับผมครับ อร่อยครับคุณ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยครับผม ไปต่อแล้วนะคุณ
ไป
สุดท้ายครับสุดท้าย
หา
อือหือ
อืม
นี่ดู
เยี่ยม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการกินก่อนนะนี่กินให้หมดบนโต๊ะแล้วเจอกันนะครับทุกคนคือโอ้โหสุดยอดมากนะครับแล้วคนมาไม่ขาดสายเลยเนี่ยเพิ่งมาอีกแล้วเนี่ย
เยี่ยม
ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านเคบับที่ผมได้มารีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะ สัมภาษณ์เขาเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งจะสัมภาษณ์เป็นภาษามาลายูนะครับ เพราะว่า ตัวพี่เขาเนี่ย สื่อสารภาษาไทยไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเกิดและเติบโตที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วเพิ่งมาประเทศไทย 5 ปี เดี๋ยวไปฟังเรื่องราวของเขากันนะครับผม
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa wanak Mekah
Ya.
bau klik 5 tahun. Pah klik sini nampak jadi susah tak pandai pasal Thai.
Ah, ya.
Pah duk mikir-mikir mari duk mikir baik ni ada masalah jadi dia tu nak jual roti. Roti kebab. Asal dia bukan kebab, nama dia shawarma. Alhamdulillah mula-mula buat tu di dekat Sijib Sa. Duk di Sijib Sa tu 8 bulan. Dia mengata alhamdulillah jadi nampak sedap dia mau pakai tu. Alhamdulillah. Lepas tu kopsa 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 jadi boleh buat kedai. Jadi daning ada alhamdulillah dua saka Green Market so tapi yang kedua sini. Lepas tu ni nak mikir nak buat di Naga so lagi. Tu. Pok Weru abang apa nak tengok klik 5 tahun ni Pok Weru ni nak minta soy, nak we mikir, nak we kerja tu. Mikir nak buat gapo, buat we bijak. Boleh buat, jangan kata tak boleh buat. Tak ada modal, bukan kata tak ada modal. Boleh buat, memang tak ada modal, sekok habuk. Tapi mula di kosong, bungkus nasi. Kena usaha, jangan malah. Yang satu, ikhlas. Yang kedua, rajin. Yang ketiga, jauh bagi hak tak molek. Jangan lupa tu hesoy. Usaha kerja ada. Jangan we mak kita kerja. Kita kerja, kita orang yatim. Jangan we nak adik kita tina kerja.
Ya, ya.
We kita kerja. Orang yatim ni kena kerja. Power kita duduk sini. Boleh tolong mak kita, ibu bapa kita. Hak tu ya. InsyaAllah selamat belaka berjaya. Lebih pada memang lagi.
ครับผมนี่ก็เป็นแบบข้อคิดนะที่พี่เขาเนี่ยได้ฝากให้กับเยาวชนนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องราวที่มาที่ไปของร้านนี้เนี่ยโอเค นี่ก็เป็นแบบคลิปที่ผมได้มารีวิวอย่างเป็นทางการครั้งแรกครับผมได้รับงานครั้งแรกก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับแบมังนะครับที่ให้โอกาส ผมนะครับคือเอาจริงๆช่องผมก็ยังไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า คือขอบคุณจากใจจริงๆที่พี่เขาเห็นถึง คือให้โอกาสเราโอเคผมขอบคุณในตรงนี้มากๆเลยครับผม ก็ทำอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับก็ขอบคุณที่ให้โอกาส เด็กคนหนึ่งได้มารีวิวได้ทำงานแบบนี้ครั้งแรกนะครับก็ รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับนี่เพื่อนผม3 คน 2 คนนะครับก็ขอบคุณด้วยที่มาเป็นเพื่อนในวันนี้นะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับทุกคน
โอเคครับ
ก็
อร่อยครับอิ่มด้วย
ใช่อร่อยทั้งอิ่มสุดยอดมากรสชาติเนี่ยสุดยอดมากซึ่งใครอยากมาเนี่ยก็สามารถมาได้ที่ จะบังติกอนนะครับซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับผมก็สาขาแรกเนี่ยอยู่ที่ Green Market นะครับซึ่งอยู่แถวสายมอนะแล้วก็อันนี้สาขาที่2นะครับตั้งอยู่ที่จะบังติกอนนะครับส่วนสาขาที่3เนี่ยมี plan จะเปิดที่จังหวัดนราธิวาสเร็วๆนี้ครับผมก็ฝากดูอาให้พี่เขาด้วยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัว ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีแล้วครับ ครับผม
โอเคขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมนะครับเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ด้วยรักครับผม
ด้วยรักและห่วงใยครับผม
ครับผมวัสสลาม
Be that we are friends แต่จะยัง